เบรกมันติด
ไม่ต้องเข้าเกียร์ ได้ปะ ไม่ได้กูว่ากลัวคอนทุบ
ใช่ไหมไอ้เหี้ยชนต่อ
ด้วยไง
เหมือน
กูถ่วงหลังฮะ
เลยเหี้ย กูว่าเอาเบรกออกนะขี่ง่ายกว่านี้นั่น ไม่ต้องรถดีๆกว่านี้ป่ะ
เบรกมือเดียว
เบรกหายก็
กูโอเค อยากเอาปุ้ยปุ้ย
กูว่าได้เข้าโค้งแน่กูว่า
ว่ามันมาคนละมันเนี่ยกูปล่อยแหละกูชอบ
กูดับเครื่องมันจะ
แต่ ตรงนี้กูก็ใช้ตีนเดี๋ยวเห็นปะ
ทางก่อน
ที่บอกเกียร์ว่างอ่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ย
โอ้นะครับก็ลงมาได้ครึ่งเขาแล้วทีนี้ไม่ต้องใช้เบรกแล้วนะทีนี้คล่องแล้วคล่องแล้ว ปวดแขนแทน สุดยอด เป็นการ
ยกนิ้วหน่อย ยกนิ้วหน่อย
อันนั้น ตัดเอารูปก็ได้พี่
เขาใส่แมสหมดเลย
โอเค
ว่ากูติดตรงนี้มั้ง ง่าย
ชูเรียบร้อยเลยนี่
ความมือกู กูลงไอ้นี่กูต้องลงแล้วแค่ตรงนี้แหละปุ้ยเอ้ย ตรงข้างหน้านู่นน่ะ เนี่ยอะไรนะทางลงน่ะอันกูว่ารถกูใช้แต่เบรกมือ
เบรกเท้าก็ไม่ได้นะ
เบรกมือเดี๋ยวเบรกมือ
ถึงว่าแล้วเขาไม่เอามอเตอร์ไซค์กลับ
อังเขาว่าตอนเนี้ย
ครึ่งเขา
ขึ้นเขาได้อยู่
เอาซ่อมเบรกก่อนนะนี่
ไปเลยไม่ต้องเอาเลยเอาเลยไป
เอายี่ ถ่ายแล้วกัน
เดี๋ยว
อร่อยเนี่ย
ระวังนะ
โอ้ ขอให้ถึงเถอะเถอะ เบรกหักแล้วเนี่ย
เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยน
เบรกแตกเลยครับเบรกพังไปเลย
ประกอบ เครื่องแตกมาแล้วครบอยู่
ไม่ได้
ไม่อ๋อพี่แกช่วยเบรกเหรอเนี่ย
ไปต่อนะ
ทางไหนอ่ะ
ไป
เดี๋ยวบอส
ก่อนไปก่อน
มันรู้ใช่ไหม
ไปเลยไปเลย
แล้วก่อนมึงทำไมต้องไปท้ายเพราะว่า
หลงไม่หลงเดี๋ยวก็รู้
แล้ว
โอ้ย ไปเลยยกล้อไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
บอก
เบรกหน้าอย่างเดียวนะ แล้วก็ใช้เกียร์หนึ่งลงเขาก็ควรใช้เกียร์ต่ำ ต่ำสุดนะครับมี เมื่อกี้อันตรายมากนะครับก็ผมก็ลงมาครั้งแรกเหมือนกันทางนั้นนะเพื่อนพาลงมาเลยตอนนี้
พูดดูกันที่เนี่ย
ผิดทางนะครับ
เพราะว่า
ไปเลี้ยวมาออกมาอีกทางหนึ่งแต่ไม่เป็นไรครับก็ถึงบ้านเหมือนกันนะครับ
เราจะออกมาอีกครับ
ตอนแรก
เข้าบ้านกัน ก็รถ พังพอสมควรนะครับ ไม่ได้นำให้เอาเวฟขึ้นเขา ไปไหนเนี่ย
เอารถก่อนเอารถก่อนรถใหญ่จอดไว้ที่วัด
อ๋อไปเอารถ ไป เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็ คลิปแบบ real time กันหน่อยนะครับคลิป real time ไม่ได้ตัดไม่ได้อะไรเลยนะครับอาจจะพูดไม่สุภาพสักนิดหนึ่งนะครับก็ คงไม่ได้ตัดออกนะครับเพราะว่ามันเยอะเกิน <laughs> ก็ถึงบ้านแล้วโอเคเจอกันใหม่ครับคลิปต่อไปสวัสดีครับ